ครูอ๊อฟสอนคณิตง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับความรู้ใหม่ๆในทุกสัปดาห์ครับผม
โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนักเรียน เขาบอกว่าการสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์นักเรียนดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวนักเรียนบอกว่าการหาค่าความจริงของประพจน์โดยที่โจทย์ไม่ได้บอกค่าความจริงของประพจน์ได้ย่อยมาให้ นะครับเราต้องพิจารณาค่าความจริงที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับจากประพจน์ได้ย่อยนักเรียน เหล่านั้นนะวิธีที่นิยมใช้คือการสร้างตารางค่าความจริง นะซึ่งวันนี้นักเรียนเราจะต้องรู้จักวิธีการสร้างตารางค่าความจริง นะครับซึ่งเราต้องอาศัยความรู้เรื่องของตัวเชื่อมประพจน์ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับนะที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะ โอเคอ่ะข้อที่หนึ่งนักเรียน นะครับข้อที่หนึ่งถ้ามีประพจน์ย่อยหนึ่งประพจน์นักเรียน นะถ้ามีประพจน์ย่อยหนึ่งประพจน์นะครับ นะจะได้ค่าความจริงที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งหมดสองกรณีนักเรียนฟังให้ดีนะถ้ามีประพจน์ย่อยถ้าพูดถึงประพจน์ย่อยคืออะไรอย่างเช่นประพจน์ P ประพจน์ Q ประพจน์ R ประพจน์ S ใช่ไหม P Q R S ใช่ไหมครับ ถ้าในกรณีที่มีประพจน์ย่อยแค่ประพจน์เดียวนักเรียนนะครับเราจะได้ค่าความจริงแบบนี้นักเรียน ตัว P ตรงนี้คือค่าความจริงนะ ไอ้ตัว T อันนี้คือประพจน์นะครับนี่คือประพจน์ย่อยนะคือประพจน์ P นะได้ค่าความจริงสองกรณีก็คืออะไรจริงกับเท็จ นะครับ T กับ F นะได้ T กับ F นะครับ นะก็จะได้แบบนี้ออกมาเรียนเห็นไหม นะครับก็จะมีจริงกับมีเท็จ นะครับ ก็ประมาณนี้ดังนั้นจำไว้ว่าถ้าประพจน์ย่อยมีหนึ่งประพจน์ นะครับจะได้ค่าความจริงที่อาจเกิดขึ้นได้สองกรณีนะครับก็คือจริงกับเท็จแค่นั้น นะครับก็คือจริงกับเท็จแค่นั้นนักเรียน นะต่อไปในกรณีที่สองเรียน ถ้ามีประพจน์ย่อยสองประพจน์ นะครับถ้ามีประพจน์ย่อยเนี่ยสองประพจน์นะครับ นะก็คือมีประพจน์ P กับประพจน์ Q นักเรียนเราจะสามารถหาค่าความจริงที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นทั้งหมดนะสี่กรณีนักเรียน นะครับสี่กรณีนะผมบอกว่าตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ในการสร้างตารางค่าความจริงนักเรียนจำเป็นต้องใช้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีประพจน์ P กับ Q นักเรียนดูช่องแรกคือประพจน์ P นะครับประพจน์ P ประกอบด้วยค่าความจริงอะไรจริงจริงเท็จเท็จใช่ไหม ประพจน์ Q ประกอบด้วยค่าความจริงอะไร จริงเท็จจริงเท็จนะโอเคเดี๋ยวครูขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนักเรียน นะขออนุญาตแก้ไขข้อมูลนิดนึง ต้องเป็นจริงเท็จ แก้ตรงนี้เลยทีเดียว จริงเท็จจริงเท็จนะครับ โอเคอ่ะไม่ได้เปลี่ยนนักเรียนอ่าไม่เป็นไร นะครับ ก็จะเป็นอะไร Q ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จนะครับเนาะซึ่งตัวนี้มันเกิดจากอะไรนักเรียน นะครับเกิดจากประพจน์ P เนี่ยประกอบด้วยค่าจริงคือจริงกับเท็จใช่ไหม Q ก็คืออะไร จริงเท็จจริงเท็จถูกไหมครับดังนั้นวิธีการหาค่าความจริงนะครับของประพจน์ P Q ตัวนี้เราก็ใช้อะไรสองยกกำลังสองนะครับก็มีอยู่สี่กรณี นะครับก็มีประพจน์สองตัวใช่ไหมยกกำลังสองก็กลายเป็นสี่นะครับแค่นั้นเองนะครับดังนั้นจำตารางนี้ไว้ นะครับถ้ามีสองกรณีนะแล้วถ้ามีสองประพจน์ย่อยนะครับจะได้สี่กรณีแบบนี้โดยช่องแรกคือประพจน์ P เนี่ยจะมีค่าความจริงคือจริงจริงเท็จเท็จนักเรียนช่องที่สองคือ Q นะครับมีค่าจริงจริงเท็จจริงเท็จ นะครับเป็นสูตรสำเร็จของมันเลยนะในกรณีที่มีสองประพจน์ย่อยนะครับเนาะต่อไป ถ้าเป็นแบบว่ามีประพจน์ย่อยสามประพจน์นักเรียน ถ้ามีสามประพจน์หมายความว่าอะไร นะครับจะได้ค่าความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดแปดกรณีก็คือสองยกกำลังสามนักเรียน นะดูที่ช่องแรก ช่องแรกคือ P เห็นไหม มีจริงทั้งหมดสี่ช่องติดกันจริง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 ใช่ไหมครับแล้วก็เท็จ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  นะครับแล้วก็ประพจน์ Q นะครับจริงจริงเท็จเท็จจริงจริงเท็จเท็จใช่ไหมครับอ่า นะครับแล้วก็ได้ประพจน์ R นักเรียนเพราะว่ามีสามประพจน์ย่อยเนาะก็จะกลายเป็นอะไรจริงเท็จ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 แบบนี้นักเรียนจำสามกรณีที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ให้ได้นะสามกรณีนี้นะนะครับก็ไม่ถึงกับจำนักเรียนนักเรียนทำความเข้าใจแล้วกันทำความเข้าใจมันนะเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการสร้างตารางแจกแจงเอ้ยโทษทีสร้างตารางค่าความจริง สร้างตารางค่าความจริงเนาะสรุปคือถ้ามีประพจน์ย่อยหนึ่งประพจน์นะครับจะได้ค่าความจริงสองกรณีใช่ไหมถ้ามีประพจน์ย่อย เออโทษทีถ้ามีประพจน์ย่อยหนึ่งประพจน์ได้สองกรณีถูกไหมถ้าได้ถ้ามีประพจน์ย่อยสองประพจน์ได้สี่กรณีถ้ามีประพจน์ย่อยสามประพจน์ได้แปดกรณีนะครับนะจำรูปแบบของมันให้ดีนะเพราะว่าเราจะต้องนำไปใช้ในการสร้างตารางนะครับซึ่งจากตรงนี้เราจะได้ว่าสองยกกำลังสามนะนักเรียนนะครับสองยกกำลังสาม สามตัวนี้ก็คืออะไรก็คือประพจน์ย่อยของมันนะครับได้ทั้งหมดแปดกรณี ได้ทั้งหมดแปดกรณีหลังจากนี้ เราจะนำความรู้ในเรื่องของตัวเชื่อมประพจน์ตั้งแต่และหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อแล้วก็ความรู้ในเรื่องของการสร้างตารางค่าความจริงตรงนี้ที่เกิดขึ้นสามกรณีใช่ไหมที่ครูพูดไปแล้วเนี่ยเราจะมาสร้างตารางค่าความจริงกันนักเรียนนะครับอ่ะ เข้าใจไหมตรงนี้นะครับพอได้ไหมถ้าเข้าใจแล้วช่วยช่วยกดไลค์ขึ้นมาให้ครูอ๊อฟหน่อยนะครับถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วนะ หรือถ้าไม่เข้าใจก็พิมพ์ว่าไม่เข้าใจมานะครับเดี๋ยวครูอ๊อฟจะได้ ย้อนให้นะครับแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมให้กันละกันเนาะ